พี่น้อง จะให้ดูเหล่าบรรดาลูกรัก เวลาเลิกงานมาเนี่ย เขาก็จะมาต้อนรับอย่างนี้แหละ นี่ หมาหนึ่งแมวสอง เอา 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 ทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันแล้ว นี่ นี่เหล่าบรรดาลูกรักนี่ นี่ แย่งกันดีใจนี่ โอ้ นี่ แย่งกันดีใจพี่น้อง แมว อันนี้ตัวเมียนะ อันนี้ลูกสาว ชื่อว่าคานะ อันนี้แมวนะครับ นี่ นี่ตัวผู้เนี่ย ตัวผู้ ตัวผู้ โอ้ย เอา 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 เอาลงไป เอาลงไป พูดนะ พูดนะ โอ้ย เอา เอา นี่ เอา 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 ทะเลาะกันละ ทะเลาะกันละ อันนี้ยังไม่มีชื่อเนี่ย เนี่ย ยังไม่มีชื่อ ไม่รู้จะตั้งชื่อให้ว่าอะไรเนี่ย นี่ อันนี้ลูกสาวเนี่ย ท้องหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย น่าจะท้องนะเนี่ย เนี่ย ขี้อ้อน เนี่ย ขี้อ้อน โอ้ ไหน โอ้ย นี่ก็อีกตัวหนึ่ง นี่นะ เอา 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 ฟัดกันแล้ว ลูกฟัดกันแล้ว นั่นนะ นี่ นั่น นั่น ฟัดกันแล้ว อย่าไปขบแต่หัวเขาหลาย คณะเอ้ย เอา ตัวนี้ไม่ยอม ตัวนี้ตบเลย นี่ <laughs> ตัวนี้ตบเลย เอา ให้ดูความวุ่นวายพี่น้อง นี่ ให้ดูความวุ่นวาย ให้ดูความวุ่นวาย นี่ นั่น เอา ตัวป่วน ตัวป่วน มาแล้ว ตัวป่วนมาแล้ว นี่ เอา เอา นั่น นั่น ตบกันแล้ว ตบกันแล้ว นั่น โอ้ เอา วุ่นวายพายถงจริงๆ เลย นั่น นั่น <laughs> ทะเลาะกันแล้ว